ช่องวันหรือว่า One Enterprise ปีที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าเขาเสิร์ฟคอนเทนต์แน่นมากๆ ทำให้เขานั้นสามารถโกยรายได้ไปถึง หกพันหกร้อยเก้า ล้านบาท แต่ในภาพกลับกันนะกำไรของเขาก็กลับลดลง เป็นเพราะอะไรกันแน่ วันนี้HOONVISION จะเล่าให้ฟัง ท่ามกลางภาพรวมอุตสาหกรรมสื่อโทรทัศน์ที่อยู่ในขาลงฮะ One Enterprise ก็พยายามเสิร์ฟคอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นละครซีรีส์วาไรตี้ เกมโชว์ ข่าว รวมทั้งซีรีส์ผ่านช่องทางของ วัน ดี Original ได้ซีรีส์ดังอย่างทิชา การุญยฆาตและแม่หยัว ถือว่าเป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์แห่งปีเลยก็ว่าได้ ซึ่งหากมองภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ หกพันหกร้อยเก้า ล้านบาท เติบโตเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท หรือโตราว สามเปอร์เซ็นต์ จาก Year on Year โดยรายได้ก็เพิ่มขึ้นในแทบทุกกลุ่มธุรกิจ นอกจากนี้ฮะตัวของ One Enterprise เองก็มีกำไรสุทธิในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ลดลงไป แปดสิบ ล้านบาท หรือคิดเป็นราว สิบหกเปอร์เซ็นต์ จาก Year on Year เนื่องจากเม็ดเงินโฆษณาในสื่อโทรทัศน์ที่ลดลงฮะทำให้ตัวของ One Enterprise เองต้องใช้เม็ดเงินในการประชาสัมพันธ์มากขึ้น โดยเฉพาะตัว วัน ดี Original นั่นเอง ส่วนธุรกิจเรดิโอก็ถือว่าเป็นขาขึ้นนะคะสามารถทำรายได้เติบโตได้อย่างโดดเด่น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก Year on Year จากการขายสปอนเซอร์ต่างๆ ลงรายการวิทยุผ่านช่องทางของ Green Wave และ อี เอฟ เอ็ม ช่วยให้สามารถดึงเม็ดเงินโฆษณาจากผู้ผลิตสินค้าและเอเจนซี่ต่างๆ มาได้ ส่วนอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือธุรกิจ Idol Marketing ซึ่งปีที่ผ่านมานะเขามีนักร้องและนักแสดงอยู่ในมือราวกว่า สามร้อย คน โดยศิลปินที่ได้รับความนิยมในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตามข้อมูล ยกตัวอย่างเช่น วินเมธาวิน เจมีไนน์โฟร์ท ต้าอู่ออฟโรด ไบร์ทนรภัทร จิมมี่ซี เพิร์ธแซนต้า ออฟกัน ภูพาเวล ซีทีน มิวเลิฟ โดยทั้งหมดรับงานโชว์ตัว งานพรีเซนเตอร์ brand ambassador ให้กับแบรนด์ต่างๆ รวมถึงรับงานแฟนมีตทั่วโลก ก็มาช่วยกลุ่มธุรกิจ Idol Marketing ทำให้มีรายได้สูงถึง สองพันสองร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทเลยทีเดียว